สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้วรุตาก็ยังเป็นซีรีส์เรื่องเมื่อน้องฉันเป็นมะเร็งอยู่นะคะ วันนี้ จะพาไปเก็บ น้ำโคโรฟิล คนที่อยู่ในเมืองนอกนะคะ เราไม่สามารถที่จะหา น้ำสกัดใบย่านางแล้วก็ใบเตยได้เหมือนอย่างที่น้องวรุตาใช้นะคะ แต่ว่าเรายังมี ผัก ในเมืองนอกที่สามารถที่จะใช้ ทดแทนกันได้ เดี๋ยววรุตาจะพาทุกคนไปหาผักตัวนั้นค่ะ เพราะว่าในเมืองนอกเองก็จะมีผักที่มีเขาเรียกว่าฤทธิ์เย็นนะคะ สามารถที่จะหาได้ทั่วไป ในหลายๆพื้นที่ ผักใด ที่มีฤทธิ์เย็น เราสามารถที่จะนำมาใช้แทนใบย่านางได้เลยค่ะ วันนี้วรุตาจะพาไปเก็บผักตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งมีสรรพคุณใกล้เคียงกับใบย่านางมากๆเลยนะคะ สมมติว่าใครที่มี อาการป่วยเป็นโรค ที่ไม่สามารถที่จะหาใบย่านางมาบำบัดได้ในกรณีคนอยู่เมืองนอกนะคะ ก็สามารถที่จะ ใช้ผักตัวนี้แทนได้เลยค่ะ ไป เดี๋ยวเดินกันไปนะคะ เผอิญว่าเดินไปด้วยคุยไปด้วย เหมือนจะได้ยินเสียงหอบตัวเอง โอเค เพราะว่าเพิ่งเลิกงานเมื่อกี้ ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศตอนนี้ เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา อากาศช่วงฤดู ใบไม้ร่วง ก็จะมืดไว มืดไวนะคะ ใบไม้ร่วงหมดเลยเห็นไหมคะ ใบไม้แทบจะบอกได้เลยนะคะว่า เหลือแต่ต้นเหลือแต่กิ่ง ส่วนใหญ่ก็จะกองอยู่บนพื้นแบบนี้ละค่ะ ก็ต้องกวาดทิ้งกัน ไปค่ะ เดินกันต่อเลย บรรยากาศเงียบเหงา ยามที่ อะไรอะไรมันก็วุ่นวายเนาะ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปแล้วล่ะค่ะ ร้านอาหารก็ต้องปิด ร้านนวดก็ต้องปิด ร้านหลายๆร้านก็ต้องปิด ก็เป็นอะไรที่ น่าเศร้าใจมากๆสำหรับ สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ ผักตัวนั้นที่วรุตาบอกว่า สามารถที่จะใช้แทนใบย่านางได้ก็คือตัวนี้ค่ะ นั่นก็คือตำแยฝรั่งนั่นเองค่ะ ตำแยฝรั่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่ทางรัฐบาลเขาได้มาตัดแล้วนะคะ หลังจากที่โดนฝนเขาก็เติบโตขึ้นมาเป็นต้นอ่อนน่าทานมากๆเลยค่ะ วันนี้วรุตาจะเก็บใบตำแยฝรั่งนี้ละค่ะ เดี๋ยวจะไปปั่นน้ำ เดี๋ยวจะรอ เขาจะสามารถใช้แทนใบย่านางได้เลยนะคะ เพราะว่าสรรพคุณเขาคล้ายกับปักโขม ซึ่งเป็นยาฤทธิ์เย็นค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาเก็บกันเลยนะคะ เราจะเก็บกันเฉพาะยอดอ่อนๆ แต่ระวังนิดนึงนะคะ ตอนเก็บจะต้องใส่ถุงมือค่ะ เพราะว่าเวลาโดนไปโดนเขาแล้วจะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนมากๆเลยค่ะ มาเก็บกันเลยค่ะ เอาเฉพาะยอดอ่อนๆนะคะ ยอดอ่อนๆแบบนี้ อื้อหือ อยากจะเก็บเอาไปลวกด้วย อื้อหือ น่าทานมากๆเลย เห็นแต่ละยอดไหมคะ อื้อหือ หากินหาอยู่ได้เกือบทั้งปีเลยนะคะเนี่ย โอ้ย เห็นไหมคะ น่าทานมากๆเลย จริงๆแล้วยอดอ่อนๆนี่คือสำหรับในการที่เราลวกกินนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปปั่นเป็นน้ำ ถ้าจะเลือกใบขนาดกลางแบบนี้จะดีกว่าค่ะ เพราะว่าความเข้มข้นของโคลอโรฟิลเขาจะมีเยอะมากกว่า นะคะ วรุตาก็เอายอดอ่อนๆไปนี่แหละ เดี๋ยวเราไปปั่นน้ำกันดูนะคะ ผสมปนเปกันไปค่ะ ทั้งยอดอ่อนและยอดแก่ อุ้ย โอ้ย นี่ขนาดใส่ถุงมือนะคะเนี่ย ขนาดใส่ถุงมือนะคะเนี่ย ฤทธิ์ของเขาบอกได้เลยนะคะว่า สุดยอดพอๆกับสรรพคุณของเขาเลย ยอดเขา อืม เยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆดูนะ ดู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  เป็นทุ่งตำแยฝรั่งเลยใครอย่าโผล่เข้าไปเชียวนะคะ ได้เรื่องได้เรื่อง อืม เก็บกันค่ะ เก็บกันค่ะ อุ้ยน่าทานมาก เก็บทีละยอด อย่าล่วง อย่าล่วง นี่ละค่ะ เดี๋ยววรุตาขอเก็บก่อนนะคะ ไปค่ะกลับบ้านวรุตาเก็บเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปปั่นน้ำ ตำแยฝรั่งกันค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะได้ น้ำผักโคโรฟิลนะคะ สามารถที่จะใช้ผักเอ็นยืดตัวผู้และตัวเมียได้ค่ะ สองตัวนั้นก็มีประสิทธิภาพที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า ใบย่านางเลยนะคะ จะมี ฤทธิ์สภาพเป็นฤทธิ์เย็นเหมือนกันค่ะ สามารถใช้ได้นะคะ ในการแก้ดับร้อนลดกรดภายในร่างกายของเราค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเราไปปั่นกันเลยนะคะ ตำแยฝรั่งเราได้มาแล้วค่ะ เมื่อได้มาแล้วจะต้องนำมาล้างกับน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เวลาล้างตำแยฝรั่งจะต้องใส่ถุงมือค่ะ ไม่อย่างนั้นจะปวดแสบปวดร้อนมากๆเลยนะคะ โอเค กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมโคโรฟิล ถึงตาที่จะต้องชิมกันแล้วล่ะค่ะ มาชิมกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ น้ำ ใบตำแยฝรั่ง หลังจากที่โดนปั่นเรียบร้อยแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าสำหรับคนไทยในต่างแดนถ้ามีปัญหาต้องการที่จะลด ความร้อนในร่างกายของเราเอง หรืออยากได้น้ำใบย่านาง ก็สามารถนำใบตำแยฝรั่งนี้ละค่ะ สามารถเอานำมาแทนน้ำใบย่านางได้โดยเอามาแกงเปรอะแกงทำซุปหน่อไม้หรืออะไรก็ได้ คือสามารถที่จะทดแทนใบย่านางได้เลยละค่ะ แล้วก็ประสิทธิภาพหรือคุณภาพของเขาก็ใกล้เคียงกันค่ะ คือมีฤทธิ์เย็นที่จะลดความร้อนในร่างกายและ ลดกรดในร่างกายของเราด้วย เดี๋ยวเรามาชิมกันไปพร้อมๆกันนะคะว่าใบตำแยฝรั่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปโดนจับเขาเนี่ยจะมีความรู้สึกแบบปวดแสบปวดร้อนมาก แต่เมื่อเรามาปั่นแล้วความปวดแสบปวดร้อนนั่นจะคงมีอยู่หรือเปล่า เดี๋ยววรุตาจะขอทดลองเป็นคนแรกเลยค่ะ มาชิมกันเลย ก่อนชิมขอดมกลิ่นก่อนนะคะว่ากลิ่นของเขาหลังจากที่ปั่นออกมาแล้วเนี่ยกลิ่นของเขาเป็นแบบไหน เหมือนกลิ่นถั่วฝักยาวเลยค่ะ เหมือนกลิ่นกระถิน บอกได้เลยนะคะว่าสุดยอดมาก เดี๋ยวชิมเลยนะคะ จากที่เราไปจับใบตำแยฝรั่งแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าปวดแสบปวดร้อนมาก แต่พอมาโดนปั่นแล้วกลายมาเป็นน้ำตำแยฝรั่ง บอกได้เลยนะคะว่าความไอ้ความปวดแสบปวดร้อนนั่นมันไม่มีค่ะ มันมีแค่ความระคายเคืองนิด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 แทบจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ค่ะ โหยเป็นอะไรที่บอกได้เลยนะคะว่าสุดยอดมากเดี๋ยววรุตาชิมอีกหน่อยนะคะ กลิ่นหอมเหมือนกระถินเหมือนกับ น้ำถั่วฝักยาวอย่างไรอย่างนั้นเลยค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ฉะนั้นก็เป็น แนวทางรอดสำหรับคนที่อยู่เมืองนอก ถ้าคิดจะรักษาโรคด้วยตัวเองด้วยวิธีการธรรมชาติ ถ้าต้องการน้ำโคโรฟีน ตำแยฝรั่งวรุตาขอแนะนำนะคะ พร้อมกับ ผักเอ็นยืดตัวผู้และตัวเมียเราสามารถที่จะนำมาแทนใบย่านางได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าซีรีส์นี้ น้ำโคโรฟินเป็นส่วนสำคัญมากในการช่วยรักษาน้องของวรุตาที่มีอาการป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะ น้ำโคโรฟีนถ้าเรารู้จักใช้เขาก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกาย จะใช้ในกรณีบุคคลที่มีความร้อนในร่างกายสูง มีสภาวะของเลือดที่เป็นกรด อย่าลืมนะคะ สาเหตุของการเกิดโรคทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ว่าไม่มีความสมดุลในร่างกายค่ะ นั่นคือสาเหตุของการเกิดโรคนะคะ ฉะนั้นมองหาสิ่งรอบข้างนะคะ ก่อนมองหาสิ่งรอบข้างอย่าลืมศึกษาให้เข้าใจซะก่อนนะคะ ถ้าเรายังไม่เข้าใจอย่าเพิ่งทดลองนะคะ ศึกษาให้เข้าใจเริ่มทดลองเพียงทีละนิดหลังจากนั้นแน่ใจถึงจะนำมาใช้ได้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในคลิปเรื่องซีรีส์เมื่อน้องฉันเป็นมะเร็งนะคะ อย่าวันนี้วรุตาก็นำเสนอเรื่องโคโรฟีนสำหรับคนไทยที่อยู่ต่างแดน จะสามารถนำน้ำโคโรฟีนแทนใบย่านางได้จากผักอะไรบ้าง วันนี้เราก็ได้แล้วค่ะ สองตัวใบตำแยฝรั่ง ใบ ผักเอ็นยืดตัวผู้แล้วก็ตัวเมียค่ะ วันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอย่าลืมติดตามในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย